ทางหนีไฟ บันไดหนีไฟ ถูกใช้เป็นที่เก็บของ ความรับผิดเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ทางหนีไฟกลายเป็นที่เก็บจักรยาน ตู้รองเท้า หรือกระถางต้นไม้ของเพื่อนบ้าน เราอาจจะเคยเห็นภาพเหล่านี้จนชินตา และคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล็กน้อย ที่ทำให้ดูไม่เป็นระเบียบ แต่ลองจินตนาการดูนะครับว่า หากเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นมาจริง ๆ ในตอนกลางคืนที่เต็มไปด้วยควันและความสับสน สิ่งของที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเหล่านี้ จะกลายเป็นกับดักมรณะ ที่ขวางทางรอดสุดท้ายของคุณและครอบครัวได้ในทันทีคำถามคือ ใครมีหน้าที่ดูแล และใครต้องรับผิดชอบ หากเกิดโศกนาฏกรรมขึ้น เรื่องนี้ไม่ใช่แค่กฎระเบียบของคอนโดนะครับ แต่มันเป็นกฎหมายที่บังคับใช้ทั่วประเทศ นั่นคือ กฎหมายควบคุมอาคารและกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้อง กฎหมายเหล่านี้ได้กำหนดมาตรฐานของทางหนีไฟ และบันไดหนีไฟไว้อย่างชัดเจนมากครับ ทั้งเรื่องความกว้าง ตำแหน่ง และวัสดุ แต่หัวใจที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนต้องจำคือ ทางหนีไฟจะต้องเป็นพื้นที่ที่โล่งและปราศจากสิ่งกีดขวางใด ๆ ทั้งสิ้น เพื่อให้สามารถใช้เป็นเส้นทางอพยพผู้คนจำนวนมาก ได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยในภาวะฉุกเฉินนะครับ ดังนั้น การนำสิ่งของใด ๆ ก็ตาม ไปวางไว้ในบริเวณบันไดหนีไฟ โถงทางเดินหนีไฟ หรือหน้าประตูหนีไฟ จึงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอย่างชัดเจนครับ เมื่อมีกฎหมายแล้ว ใครคือผู้บังคับใช้ในโครงการของเราคำตอบคือ นิติบุคคลอาคารชุดครับ นิติบุคคลในฐานะผู้จัดการอาคาร มีหน้าที่ตามกฎหมายโดยตรง ในการดูแลทรัพย์ส่วนกลาง ให้มีความปลอดภัย และอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานตลอดเวลา ซึ่งแน่นอนว่ารวมถึงทางหนีไฟ ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนกลางด้านความปลอดภัยที่สำคัญที่สุดครับ หน้าที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่การรอรับเรื่องร้องเรียนนะครับ แต่หมายถึงหน้าที่ในการตรวจตราอย่างสม่ำเสมอ ต้องมีรอบการเดินตรวจบันไดหนีไฟทุกชั้นเป็นประจำ หน้าที่ในการบำรุงรักษา ต้องดูแลให้ประตูหนีไฟเปิดปิดได้สะดวก ระบบไฟส่องสว่างฉุกเฉินทำงานได้ และไม่มีความเสียหายใด ๆ และหน้าที่ในการบังคับใช้กฎ เมื่อพบเห็นสิ่งกีดขวาง ต้องดำเนินการกับผู้ที่ฝ่าฝืนทันที ตั้งแต่การออกหนังสือเตือน การกำหนดเวลาให้เคลื่อนย้าย ไปจนถึงการดำเนินการปรับตามข้อบังคับครับ นี่คือส่วนที่ผมอยากจะเน้นย้ำมากที่สุดครับ หากเกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุด คือเกิดเพลิงไหม้และมีผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บ เพราะไม่สามารถหนีออกมาได้ทัน เนื่องจากมีสิ่งของกีดขวางทางหนีไฟ ความรับผิดจะไม่ได้หยุดอยู่ที่คำว่าเสียใจนะครับ ผู้ที่นำสิ่งของไปวาง จะกลายเป็นผู้ต้องหาคนแรกเลยครับ อาจถูกดำเนินคดีอาญาในข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ซึ่งมีโทษจำคุกและปรับ และยังต้องรับชดใช้ค่าเสียหายทางแพ่งให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตอีกมหาศาลด้วยครับ นิติบุคคลและคณะกรรมการ นี่คือจุดที่น่ากลัวครับ หากมีหลักฐานว่านิติบุคคลรู้เห็น หรือรับทราบถึงปัญหาการกีดขวางนี้มาโดยตลอด แต่ละเลยที่จะดำเนินการแก้ไขอย่างจริงจัง นิติบุคคล และคณะกรรมการอาจถูกฟ้องให้ร่วมรับผิดได้ ทั้งทางแพ่งและทางอาญาในฐานะที่บกพร่องต่อหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยของอาคาร จนเป็นเหตุให้เกิดความสูญเสียด้วยครับคำว่า เคยแจ้งไปแล้วแต่เขาไม่ย้าย อาจไม่ใช่ข้อต่อสู้ที่ฟังขึ้นในชั้นศาลครับ หากเราไม่ได้แสดงให้เห็นว่า ได้พยายามบังคับใช้กฎอย่างถึงที่สุดแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องของทุกคนครับ ในฐานะผู้อยู่อาศัย ห้ามนำสิ่งของใด ๆ ไปวางในทางหนีไฟโดยเด็ดขาด และหากพบเห็นการกระทำผิด ให้รีบแจ้งนิติบุคคลเป็นลายลักษณ์อักษร เช่น ผ่านอีเมล หรือแอปพลิเคชันของคอนโด เพื่อให้มีหลักฐานว่าเราได้แจ้งแล้ว ในฐานะคณะกรรมการ ต้องกำหนดให้เรื่องความปลอดภัยของทางหนีไฟเป็นวาระสำคัญ มีการจัดทำแผนตรวจตราอย่างสม่ำเสมอ และเมื่อได้รับแจ้งต้องดำเนินการทันที อย่าปล่อยปละละเลยโดยเด็ดขาด การบันทึกการดำเนินการทุกขั้นตอนไว้เป็นหลักฐาน คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของท่านครับ ทางหนีไฟที่โล่งว่าง ไม่ใช่แค่เรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่คือหลักประกันในชีวิตของพวกเราทุกคน ในยามที่ต้องการมันมากที่สุด ความมักง่ายของคนเพียงคนเดียว หรือความละเลยของฝ่ายจัดการ อาจนำมาซึ่งความสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้เลยครับ หากคณะกรรมการนิติบุคคลของท่าน ต้องการคำปรึกษาในการวางระบบตรวจสอบความปลอดภัย หรือต้องการแนวทางปฏิบัติในการบังคับใช้กฎหมายควบคุมอาคารให้มีประสิทธิภาพ สามารถติดต่อ Nine Step Consult เข้ามาได้ครับ เราพร้อมจะช่วยให้ชุมชนของท่าน เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยอย่างแท้จริงครับ หากมีคำถามเพิ่มเติม ติดต่อเราได้ทันทีตามข้อมูลบนหน้าจอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ